ผมว่าคือ วิกฤตโควิด 2 ปี มันทรุดโทรมไปเยอะ คือผมก็พยายามเปิดมา2 ครั้งจะเริ่มใช่ไหมก็แต่ว่ามันไม่ลง ก็เลยคิดว่า จะมีป้าย ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเปิด ตอนนี้ผมก็ทำรถแมพเดือนนี้ก็วันที่ 12 แล้วก็วันที่ 21 แล้วก็ 26 ก็คือวางแผนพัฒนา ในรอบเดือนพอเดือนกุมภาพันธ์ก็จะกระชับกันอีกมีนานี่ก็ต้องอยู่ในนี้กันทั้งเดือนนะครับ นี่ก็
เริ่มทำได้แล้ว
ทำกำแพงไม้ไผ่ออกมานี่ก็นี่วันที่ 12 ก็อีก1 วันก็จะเป็น ส่วนจะทำส่วนร้านซุ้มร้านหมู่บ้านจะสร้างเองนี่ก็เขาเริ่มมาสร้างนะครับคือกำหนดให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาซุ้มร้านนั่นคือเป็นหน้าที่ของหมู่บ้าน
พวกนี้กี่ปีมั้งใช่ไหม
ก็หลาย
หมด หลายแต่ไม้เคี่ยมจะโตช้า เป็นไม้เนื้อแข็งที่โตช้าครับ
โตจ้า นี่ก็ ชอบ
เขาอยู่ที่อื่นเขาให้แต่วันหลังจากนั้น
นะ
ก็มาให้เช่าทางตลาดก็เช่า แล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ว่าถ้าว่านั้นก็ต้องเช่าก็ต่อเขาก็เลยต้องพักการเช่า เพราะตลาดที่นี่มันไม่ ได้ว่าบริหารเพื่อให้เกิดรายได้กับทางคณะกรรมการบริหารตลาดแต่คือ
โดนปากใช่
มีทุกบ้านที่นี่ คือต้องทุกหมู่บ้าน คือจะมีชื่อหมู่บ้าน
ตำบลนี้กี่บ้าน
ไม่อำเภอเลยครับ
ไม่ตั้งเลย
อำเภอทั้งอำเภอเลย
47 หมู่บ้าน
คืออำเภอ 47 หมู่บ้านมาเป็นร้านของอำเภอเลยครับร้านระดับหมู่บ้านทั้ง4ตำบล47หมู่บ้านเอาของเด็ดของดีของทั้ง4ตำบล47หมู่บ้านมาเป็นซุ้มร้านและจะมีชื่อหมู่บ้าน
มีร้านของตัวเองหมด
แต่ผม
ตอนนี้ลื้อหมดแล้ว
รื้อหมดแล้วใช่ไหมคะ
ลื้อไงลื้อ
นักท่องเที่ยวมาจะรู้เลยว่าอำเภอละแมมี5ท้องถิ่นมี17หมู่บ้านผมจะให้อบตละแมแล้วก็หมู่1ถึงหมู่20จากกิจกรรมตำบลทุกวัดหมู่1ถึงหมู่8จากกิจกรรมตำบลที่ แล้วก็ตำบลทุกสวนแตงก็หมู่1ถึงหมู่10คือมีชื่อท้องถิ่นแล้วก็ทำกิจกรรม บนอันนี้ไม้ไผ่เนี่ยครับ
ก็หลุดไปจากปฏิทิน แล้วตอนนี้ก็ได้แจ้งไปที่กรมค้าภายในว่าจะเริ่มกลับมาเปิดในวันที่ 13 เมษายนทางกระทรวงพาณิชย์ก็บอกให้เราทำหนังสือเข้าไปเพื่อจะไปบรรจุในแผนประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม คือเขาก็ทำเหมือนที่ท่านผู้ว่าแนะนำเรื่องกาแฟคือจะมีแมปตลาดต้องชมทั่วประเทศ
ฮะ
แล้วก็จะมีกิจกรรมมาส่งเสริมการขาย
อืม
มีเอากิจกรรมต่างๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้วันที่วันเปิดเราต้องทำอะไรให้มี
มันเราจะเอากิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุมาอยู่บรรจุไว้ที่ตลาดด้วย
มันเป็นหนึ่งในกิจกรรมเนาะ
หนึ่งกิจกรรม
เราจะได้ใส่ไป
ที่จะดึงคนว่าครับ
อันนี้ทททนะทททมัน
ครับ
ทางจริงทำรายได้กับคนได้ดี
ก็ เป้าหมายสร้างรายได้ ไม่
เปิดใหม่ๆยอดขายอยู่ที่ประมาณ7-8
มีอะไร
หมื่น
เปิดซุ้มแต่เปิดกระจายทั้ง4ตำบลแล้วตำบลเนี่ยไปพิจารณามานะครับ
แต่ตอนช่วงนี้มันใบไม้มันร่วง มันจะร่มรื่น
เดี๋ยวผมมาเชิญจันโบที่งอกออกมาที่อบตก็ทำตำบลตัดไปแล้ว จัด
ตอนนี้ขอ อะไรตั้ง
ขอตังค์ต้องมีหลักฐาน
จะขอรับค่าที่
ไม้ดังทางใต้
ยอดนะ นี่เมื่อก่อนจะ
ขุด ขุดขุดกันจนชาวบ้านได้มาหลบลม
ตอนนี้กำลังคุยกันจอ